เฮ้ยใครวะเนี่ย เฮ้ยมึงใครเนี่ย เอาแล้วถามพี่ก็ไม่พูด เอ็งเอาเฟซสกโทรมาได้ไงเนี่ย เฮ้ย ทำหน้านะใส่กูเอ้า ใคร เอาแล้วไม่พูดอ่ะ มึงจะเอาอะไร อะกลืนน้ำลายมึงจะเอาอะไร กรรไกร อะไรตะไบ หรืออะไร เอาไอ้เฮียนี่ก็เป็นเฮียเนี่ย ฮัลโหล เฮ้ย เป็นอะไร ไอ้บัง ไอ้บัง ใครเอ้ยเอ็งเป็นใครเนี่ย เอ็งเอาเฟซสกเขาโทรมาได้ไงเนี่ย แล้วหน้าเขาอย่างปั่นนะ เอ็งเป็นใคร เอาแล้วเป็นเฮียแล้วไม่พูดเนี่ย เฮ้ย สกเขาไปไหนอ่ะเสียก้า นี่เฟซเขาไม่ใช่เลย เฮ้ย แล้วไม่พูดอะไรสักคำเลย คำว่ารักเนี่ยนะ จากปากเนี่ยนะออกจากใจมึงฟังกูไม่ได้ไอ้บัง ไม่ทำหน้าหนวดใส่กูอีกกูกลัวเนี่ย ไอ้แน่กลืนได้